เย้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 มื้อนี้บักกี้บ่มาโคตรมีความสุขเลยบักแขววองมันบ่มาเอ้ยบักแขวหางกูจะเพาะนะมันบ่มา
มากิน ของ เป็นหยัง เป็นบ้าเนาะ
มึงมาเฮ้ยกว่าไดอีกไปแม่สิไปไปแม่ ไปแม่ ไปแล้วแมว
โอ้สิคำไหมพี่น้องนะ อากาศหนาวหลายมื้อนี้ โอ้ หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับบ่แซ่บ มาแล้วบ่เฮ้ย
อ๋อบ่ได้อาบน้ำสามมื้อแล้วค่ะ
ฮะ
หนาว
ก็ว่าอยู่ มีหยังตายอยู่นี่บ่ มึงซื้อปลาหมึกมาบ่
อืม
มึงก็ถือกินอยู่บ่
อืม
ฮะ
อืม
ถือกินอยู่บ่ มึงเห็นกลมแห้งๆอ่ะ โอ้ย หนี มึงกลัวปลาหมึกแหละเนี่ย มึงปลาเน่าเลยนะ อ่า นี่ไม่ต้องกิน ไปอาบน้ำก่อนไป ไปล้างก่อนไป ที่ฮักมากินข้าวเร็วที่ฮักเร็ว มากินข้าวเร็วเขาแต่งพระข้าวกิน
แบบน่ารักนะ
หามามามา มันนี่ผัดกะเพราหมูมันนี่ ถึกปากหรือบ่มันนี่ กินได้บ่กินได้ เด้อกินได้บ่ ได้ป่อนให้เด้อ ได้บ่ ได้บ่ กิน เอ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 
อ้า
เอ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 
โอ้ยมึงเบาหยังมากูบ่เข้าใจอ่ะ
มึงเว้าอีหยังสั่นกูก็บ่เข้าใจคือกัน มึงเว้าอีหยังภาษาอีหยังเนี่ย ฮะ มึงเกิดบ่ กูรถนายนะมึงคือกัน ภาษาอีหยังอีปอบมึง
มึงสิเมื่อบ้านนี่ดะบ่
เมื่อเนี่ยอยู่เอาหยัง อยู่กับบ่มีความสุข
โอ้ยเครียดแล้วเก็บเสื้อผ้ากูมือกูมือกูบ่เห็นบ่มือไรมึงสิเมื่อไอดีอ่ะ มึงเมื่อไอดีเนี่ยเป็นหยัง
เมื่อมื้อนี้เมื่ออะไรมื้อนี้เมื่ออะไรบ่อยู่อะไรมื้อนี้
มึงเมื่อเลยได้เด้อกูเว้าความกับมึงเลยได้กูปามึงเลยได้เอาบ่ล่ะ เมื่อเลยได้มื้อนี้เมื่อไอดี
เมื่อลีมื้อนี้
เออเมื่อไอดีละไป ไป เมื่อเลยเด้อ บ่ต้องกลับมาอีกเด้อ ไปเลยโลด แหมสิซึ่งไงหยังล่ะไป มึงอยากก้าวออกไปแต่มึงบ่ต้องก้าวกลับมาเด้อกูสิเอาผัวใหม่ทันทีโลดดีคือกัน มันบ่มีแห้งได้เอาผัวใหม่ก็ดีคือกัน ไปติล่ะ แน่ หาแน่กูบอกว่าอย่าเก็บเสื้อผ้าอย่าเก็บเสื้อผ้าเสียเวลากู เก็บกูมึง ว้านี่ว้าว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 
มา มึงปากเกือกแล้วบ่ มึงถามดีๆไปที่มึงอยากเว้าอีหยัง
ปลาทู
ปลาทูแต่ว่ามึงบ่ได้ปากเกือก อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
นี่ว้านี่ว้านี่มึงสิมาเล่นน้ำกูอีกนี่ อืม เป่าตะกู